มนต์สิทธิ์โชว์ลอตเตอรี่งวด สามสิบ ธันวาคมเน้นๆ ให้เลขสวยส่งท้ายปี ชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอรวมถึงนักร้องลูกทุ่ง ชื่อดังเจ้าพ่อใบ้หวยอย่างมนต์สิทธิ์คำสร้อย ที่ถึงแม้ลอตเตอรี่งวดที่ผ่านมาไม่ถูกรางวัลแต่เจ้าตัวก็ยังไม่ท้อ ขอเดินหน้าเสี่ยงโชคต่อจัดเลขเด็ด ทั้ง สาม ตัว สอง ตัวให้แฟนๆ ได้ซื้อตามอีกแล้วสำหรับงวดส่งท้ายปีวันที่ สามสิบ ธันวาคม แต่ก็ทิ้งท้ายบอกไว้ด้วยว่า ทำงานเท่านั้นที่ได้เงินแบบชัวร์ๆ งวด สามสิบ ธันวาคมผมชอบ สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ หก เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สอง จัดไป ถูกไม่ถูกนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการชม ทำงานเท่านั้นที่ได้เงินแบบชัวร์ๆ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆ ถูกหวยในวันปีใหม่นี้นะครับ สาธุ และแฟนๆของมนต์สิทธิ์ที่เข้ามาขอบคุณที่ให้เลขสวยๆพร้อมกับอวยพรให้มนต์สิทธิ์ถูกรางวัลด้วยทำเอาเจ้าตัวถึงกับขอบคุณบอกขอให้สมพรปาก ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากสนุก